สวัสดีชาว อุลตร้าไวโอเลต อย่าเล่นเยอะนะ เดี๋ยวเป็นโรคมะเร็งตายห่ากันหมด ผม น็อตเด็กหอนครหอคำจะมาพูดถึงเรื่องการไฟของวันนี้ ที่เพื่อนผมเดินเลิกเรียนมา แล้วมันก็ โดนรุ่นน้องท้าไฟ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกัน และรุ่นน้องคนนั้นก็มีปืนด้วย ถ้าเป็นผมอะ จะถอดเสื้อให้มันยิงเลย ผมจะถอดออกเลยเสื้อ มึงยิงสิเสื้อกูอะ เข้าใจป่ะ แล้วผมก็จะฝากไปถึง The Boss ฮี่ห้าด้วย ว่าจะทำอะไร จะเล่นอะไร ก็เกรงใจผมหน่อย จะท้าไฟ รู้ไหมใครนี่ ดู นี่ แชมป์ชกมวยเหรียญทอง เข้าใจป่ะ แล้วก็ฝากไปถึงพี่บาสอะหรอด้วย ทรงผมดีๆแม่งมีให้ตัดแม่งไม่ตัด เข้าใจป่ะ เสือกตัดหัวโล้นไอ้เหี้ย รู้จักป่ะ น็อตรถเมล์ฟรีอ่ะ รังสิต วันนี้ผมก็จะมาฝากแค่นี้แหละครับ
ไม่จะมาจะมวย โอ้ลืมอย่างหนึ่งจะมาจะมวย
อย่างหนึ่ง ฝากบอก พี่บาสอะหรอ ไอ้บอส หรือเขาเรียกว่ามันชอบเรียกตัวเองว่าบอสธรรมดาแฟนต้าน้ำเขียวอะ จะหมัดจะมวยจะควยจะเหล็กก็มา แต่ถ้ามาสองคนน่ะ มัดขามัดหัว เดินกระดิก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 เข้ามา เข้าใจป่ะ
ผมไม่กลัวหรอกปืนผมกลัวมีด
ปืนน่ะผมไม่กลัวหรอกถ้ามีอ่ะ ผมกลัวมีด
มันรอยาว
มันลอยยาวมีดอ่ะ ปืนเรารูแค่เนี้ยแค่เนี้ย เข้าใจป่ะ
ขอฝาก
ผมก็ขอฝากแค่นี้แหละ
บาย
เข้าใจป่ะ
จุ๊บ
บายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุบูจุบู